ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ganesha195 โดยหมอเบิร์ตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับคลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกันย์ในปี 2568 ทั้งปีนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ามีข้อไหนดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะครับถ้ามีสิ่งไหนที่ไม่ดีผมจะมีวิธีแก้ไขให้นะครับแล้วก็จะบอกวิธีการทำบุญเสริมดวงด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่เดือนมกราคมกันเลยดีกว่านะครับต้นเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีเหตุให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจเกี่ยวเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเหตุให้ต้องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรืออะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเรื่องของฟืนไฟให้ดีนะครับในช่วงต้นปีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาพูดให้ร้ายนะครับหรือนินทาใดๆก็ตามนะครับขอให้คุณเงียบไว้นะครับเพราะสุดท้ายเดี๋ยวภัยจะเข้าตัวพวกเขาเองนะครับขอให้เราเงียบไว้ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราทำความดียังไงความดีก็จะรักษาตัวเรานะครับ ในช่วงกลางเดือนนะครับ จะมีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะและโชคลาภเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับหรือการที่คุณไปไหว้ศาลหรือไปไหว้วัดหรือไปทำบุญที่ไหนก็ตามคุณจะได้เลขมาและจะเป็นเลขนำโชคนะครับหรือแม้กระทั่งเลขที่บ้านของตัวคุณเองนะครับก็จะเป็นเลขที่นำโชคสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมกราคมนะครับแต่ยังไงก็ตามในช่วงปลายเดือนนะถ้าสำหรับใครที่มีการนัดที่จะหาหมออยู่แล้วก็จะไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีการนัดที่จะไปหาหมอตรวจเช็คอะไรก็ตามระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไว้ก็ดีนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถราการขับรถมีการเฉี่ยวชนใดๆก็ตามระวังด้วยแต่ถ้าเกิดรถคุณเสียอยู่แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับนั่นหมายถึงเสียที่สามารถที่จะขับได้นะครับมีรอยบุบรอยขีดข่วนใดๆก็ปล่อยไว้ก่อนไว้เดือนหน้านะครับค่อยซ่อมบำรุงใหม่นะครับขอให้มันมีรอยไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหารอยใหม่นะครับในช่วงเดือนมกราคม ต่อมาเดือน ลืมไปเดือนมกราคมระวังเรื่องของการถูกยุแย่ให้ทะเลาะวิวาทกันนะครับโดยเรื่องนี้จะมาจากผู้หญิงนะครับยังไงก็ระวังด้วยนะครับอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะสำหรับชาวราศีกันย์ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้นเดือนจะมีความวุ่นวายใจหน่อยนะครับมันจะมีเรื่องมีปัญหาจากคนหลายๆคนหลายๆด้านเลยทำให้เราจะต้อง กลุ้มใจนะครับจะต้องหงุดหงิดหัวใจแต่ไงก็ตามนะครับวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของชาวบ้านอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับเราอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ คนเขาทะเลาะกันอยู่มาขอคำปรึกษา เรารับฟังได้แต่อย่าไปพูดอะไรมากยิ่งพูดมากเดี๋ยวภัยจะเข้าตัวและสุดท้ายจะกลายเป็นเรื่องของเราเองที่ไปทะเลาะกับเขานะครับมีโอกาสที่ได้เดินทางไกลครับในช่วงปลายเดือนนะครับเป็นการเดินทางที่ได้โชคลาภเป็นการเดินทางที่ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินรอค่าเงินคอมมิชชั่นเงินนายหน้าหรือรอเงินใดๆอยู่ก็จะมีโอกาสได้เงินนั้นเข้ามานะครับผมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของที่ทางมันจะมีเหตุให้เราอาจจะไปต้องติดต่อใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของที่ทางขายที่ขายทาง หรือขายคอนโดอะไรก็ตามที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือติดต่อใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินในหน้าเราจะได้เงินนั้นมานะครับในช่วงเดือนมีนาคม ในต้นเดือนจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่เข้ามาจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับไม่เป็นเงินตกค้างหรือเงินอะไรก็ตามที่เป็นโชคลาภก็ได้หรือจะเป็นมรดกก็ได้ที่จะมีเข้ามาในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับดวงชะตาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนด้วยบุญกุศลนะครับเพราะฉะนั้นต้นเดือนมีนาคมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวัดนะฮะสร้างพระหรือการสร้างโรงพยาบาลบริจาคอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแล้วบุญกุศลจะส่งให้คุณได้โชคลาภก้อนใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางในระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกลังเลหรือกังวลใจนะเกี่ยวกับการตัดสินใจบางอย่างนะครับไอ้เรื่องการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยมันไปตกที่เดือนเมษายนนะครับการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาทำธุรกิจนะครับหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับจะมีการกังวลหรือลังเลเอ๊ะตกลงจะเอายังไงดีแต่สุดท้ายเนี่ยพอในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้นะครับและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยนะครับจะนำมาซึ่งเรื่องของความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้นหรือช่องทางรายได้ที่มีมากขึ้นนะครับ ในช่วงต้นเดือนระวังเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะอารมณ์นิดหนึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายนนะอาจจะมีการหงุดหงิดง่ายทะเลาะกับคนได้ง่ายนะครับแต่ไงก็ตามผลประโยชน์ดีๆก็จะมีเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งความ ที่ต้องระวังเลยนะระวังเรื่องสุขภาพนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนอกจากกระดูกสันหลังแล้วเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะครับจะมีเหตุจะมีอะไรต่างๆนานาให้คุณคิดเยอะแยะไปหมดเลยมีการวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆจะทางอยากจะทำงานใหม่อยากจะสร้างโปรเจกต์ใหม่อยากจะมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองอยากจะขยับขยายอยากจะอะไรก็ว่าไปแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่สำหรับที่คิดวางแผนเท่านั้นไม่เหมาะที่จะมีการคิดและทำเพราะว่าเดือนนี้คุณอาจจะไม่สบายนะครับหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างจะป่วยแล้วคุณอาจจะต้องดูแลคนป่วยนะครับผมต่อมา เดือนเมื่อสักครู่ที่พูดถึงหมายถึงก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับต่อมาเดือนมิถุนายน เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่หรืออยากจะ เรโนเวททำอะไรใหม่เกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ทำนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหรืออยากจะย้ายออฟฟิศหรืออยากจะย้ายร้านค้าหรือตกแต่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่เราอยู่อาศัยหรือที่ที่สร้างรายได้กับเราจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเดือนนี้คุณจะใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับจะใช้จ่ายในเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพภายในร่างกายนะครับสุขภาพตรงนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการแพ้นะครับอาการแพ้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของผื่นคันภูมิแพ้ต่างๆนะครับจะมีในเดือนมิถุนายนนะครับต่อมา เดือนกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมเนี่ยจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะครับใครที่อยากไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะครับใครที่ยังไม่ได้อยากไปต่างประเทศก็มีโอกาสที่ได้เดินทางในระยะใกล้ๆนะครับแต่เป็นการเดินทางที่ส่งผลดีกับคุณคนที่โสดนะครับสำหรับคนโสดนะคนโสดก็จะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณมากมายจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวแล้วแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังนะครับเรื่องบุคคลที่3นะจะเนื้อหอมมากขึ้นในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับอย่างที่บอกก็คือในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการทำหรือซ่อมแซมโยกย้ายอะไรก็ตามเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับก็จะลงตัวแล้วนะครับทุกอย่างเริ่มลงตัวการใช้ชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มมีความสุขมากขึ้นนะครับแต่ระวังโรคอ้วนด้วยเพราะว่าเดือนนี้จะทำให้คุณจะรู้สึกว่ามีความอยากกินอาหารมากขึ้นเจออะไรก็อยากทานไปหมดเลยนะน้ำหนักจะขึ้นได้ง่ายนะครับต่อมาเดือนสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะ ถ้าสมมติเป็นเรื่องของสายมูนะครับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเนี่ยนะถ้าเกิดได้ไปไหว้พญานาคหรือได้ไปทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเนี่ยคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะครับอันนี้สำหรับคนที่เชื่อนะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เชื่อไปท้าทายก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้เชื่อนะครับมีโอกาสที่ได้โชคลาภเข้ามาเหมือนกันนะแต่เป็นโชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับอาจจะหมายถึงการฝันหรืออาจจะหมายถึงการดูคลิปดูข่าวอะไรก็ตามแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณชอบเลขนี้จังเลยแล้วคุณก็นำไปเสี่ยงโชคแล้วมันก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินก้อนเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของการผิดศีลธรรมนะครับการผิดศีลข้อ5ลองนับดูศีลข้อ5มีอะไรบ้างนะก็ต้องระวังเรื่องนั้นนะครับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการถูกใส่ร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะหรือเกี่ยวกับเรื่องของใครมาหยิบยืมเงินแล้วเขาก็จะไม่คืนคุณเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมใครจะมาหยิบยืมหรือจะมาเบียดเบียนเรื่องอะไรก็ตามคุณอย่ายอมอย่าให้เด็ดขาดมิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องเสียเงินก้อนนั้นไปฟรีๆนะครับแต่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงโชคลาภจะมีเข้ามานะครับการรอคอยเงินก้อนใหญ่การรอคอยเงินใดๆก็ตามที่คุณกำลังรอคอยอยู่จะได้รับสิ่งนั้นนะครับเดือนกันยายนเอาสิงหาแล้วก็เดือนกันยาเดือนกันยาระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการติดเชื้อต่างๆนะครับหรือภูมิแพ้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดต่างๆไมเกรนต่างๆนะครับถ้าป่วยให้รีบไปหาหมอนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องของสุขภาพที่เรื้อรังนะครับ ใดๆก็ตามสำหรับคนที่ มีครอบครัวมีคู่แล้วนะครับคนในครอบครัวก็จะให้โชคลาภจะนำความสุขมาให้คุณจะนำความสำเร็จความสบายใจมาให้กับคุณนะครับอะไรก็ตามที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะครับจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับในเดือนกันยายนนะโดยเฉพาะผู้หญิงจะให้โชคลาภนะครับโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงที่เป็นผิวขาวนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานการใช้ชีวิตอยู่นะครับต้นเดือนอาจจะมีความรู้สึกกังวลหน่อยหรืออาจจะมีความรู้สึกเครียดหรือหวาดกลัวหวาดระแวงกับมันแต่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายนะครับต่อมาเดือนตุลาคมเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ sales marketing หรือทำงานเกี่ยวกับค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายหรือธุรกิจใดๆก็ตามคุณจะมียอดขายมากขึ้นนะครับจะมีลูกค้ามากขึ้นถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยไม่เหนื่อยละไม่หน่อยนะดูท่าทางแล้วน่าจะเหนื่อยมากนะครับแต่ว่าไอ้ความเหนื่อยตรงนี้อย่าทุ่มเทกับงานมากจนกระทั่งไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวงานจะเข้ามาเยอะนะครับยอดขายยอดซื้อจะเข้ามาเยอะนะครับจนกระทั่งคุณทำจนกระทั่งไม่มีเวลาพักผ่อนและสุดท้ายคุณก็จะป่วยนะแล้วก็เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้น ก็ทำให้มันพอดีนะครับพักผ่อนให้มันพอดีดูแลร่างกายให้ดีดีกว่าทำงานหนักได้เงินมาแล้วสุดท้ายไปเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกข้อขาข้อเท้าเข่าต่างๆนะครับมันจะมีอาการปวดหรืออาจจะมีอาการเคล็ดขัดยอกใดๆก็ตามต้องระวังด้วยนะครับเดือนนี้แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นพิการทางด้านใดก็ตามนะครับทำบุญแก้เคล็ดไว้นะต่อมาเป็นเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับแต่เป็นการเดินทางที่คุณรู้สึกอึดอัดเป็นการเดินทางที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ไปก็ได้ไปก็ได้แต่ถ้าเกิดไปมันก็จะมีผลดีมีอะไรบางอย่างที่มันรอคุณอยู่นะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่รู้สึกว่า อึดอัดหน่อยแต่พอหลังจากไปแล้วเดินทางแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานและก็การเงินของคุณด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะเดินทางแค่ท่องเที่ยวธรรมดาการเดินทางตรงนี้มันจะทำให้คุณมีไอเดียมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรือเกี่ยวกับเรื่องของการที่นำของในสิ่งต่างถิ่นต่างแดนมาสร้างธุรกิจหรือมาสร้างรายได้ให้กับตัวคุณได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นต่างประเทศหรือภายในประเทศนะครับแต่มันจะมีเรื่องการเดินทางเกิดขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีรถเป็นของตัวเองก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถรานิดนึงนะครับอาจจะมีการซ่อมแซมหรือเสียหายยังไงก็ดูแลดีๆนิดนึงนะครับระวังเรื่องยางรั่วน้ำรั่วหรืออะไรต่างๆที่มันมีการรั่วไหลนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถนะ เดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยปลายเดือนธันวาคมจะมีโชคลาภเข้ามานะครับถือว่าเป็นโชคลาภก้อนใหญ่แต่ก่อนจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะมีเหตุที่ต้องทะเลาะกับผู้ใหญ่นะครับหรือประเภทหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านให้ดีนะครับแล้วก็ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันจะมี <coughs> เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้น เกี่ยวกับเรื่องการงานการวางแผนต่างๆการวางแผนการใช้เงินการวางแผนเกี่ยวกับการงานการลงทุนต่างๆนะครับซึ่งจะส่งผลดีกับคุณในปีถัดๆไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมทั้งหมดของ ชาวราศีกันย์นะครับในปี 2568 อันนี้เป็นแค่ภาพรวมนะครับเพราะว่าเรายังมีเกี่ยวกับเรื่องของนักษัตริย์เรายังมีเกี่ยวกับเรื่องของวันเกิดอะไรต่างๆนานาการทำนายพยากรณ์อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในแนวทางอะไรที่เป็นผลดีอะไรที่ทำนายแล้วดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจแต่อันไหนที่ทำนายแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ดีหรือ อาจจะป่วยหรืออาจจะเกิดเหตุใดๆก็ตามก็ระวังไว้นะครับแต่ภาพรวมของปีนี้นะครับของคุณเนี่ยมันจะมีเกี่ยวความโดดเด่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จและก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานแบบไม่ได้คาดคิดนะครับจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับถ้าใคร บูชาพระพิฆเนศนะครับในปีนี้ก็จะประสบผลสมหวังได้ง่ายนะครับการทำบุญในปีนี้ในการเสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารนะครับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของสื่อการเรียนการศึกษาต่างๆนะครับ เครื่องมือแพทย์ต่างๆสร้างโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับพยายามทำบุญให้ได้บ่อยๆนะครับทำเดือนละ1ครั้ง2ครั้งหรืออะไรก็ได้จะมากจะน้อยแล้วแต่ขอให้ได้ทำนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้นนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามแล้วก็รับฟังจนมาถึงคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้ฟังนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ